สามนะคะ ยี่สิบแปด นะคะ ก็มีความเปลี่ยนแปลงกันประมาณหนึ่งแล้วนะคะทุกคน แตกลายตอนนี้ละค่ะ เดี๋ยวไปแตกลายโค้งสุดท้ายนะคะ ประมาณ สามสิบเจ็ด หรือ สามสิบแปด วีคนะคะ ต้องระวังตัวให้ดี ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกๆคน กลับมาเจอกับแม่หนิงอีกครั้งหนึ่งแล้วนะทุกคน วันนี้นะคะหนิงจะมาเมาส์มอยเรื่องการตั้งครรภ์ ยี่สิบแปด สัปดาห์นั่นเองนะ ตั้งแต่ ยี่สิบสาม สัปดาห์มานี่หนิงยังไม่ได้อัปเดตเลยนะคะ ทุกคนก็มีเพื่อนๆเข้ามาสอบถามกันนะคะว่าแม่หนิงเป็นยังไงบ้างนะ เอาล่ะวันนี้นะคะหนิงก็จะมาพูดถึงนะคะว่าหนิงเนี่ยท้องโตได้ขนาดไหนแล้ว อ่ะ ขึ้นภาพมา นี่เลยนะคะทุกคน ตั้งแต่ ยี่สิบสาม วีคนะคะ จนถึง ยี่สิบแปด วีคเนี่ย ก็นี่หนิงจะเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ยี่สิบสาม นะคะ ยี่สิบแปด นะคะ ก็มีความเปลี่ยนแปลงกันประมาณหนึ่งแล้วนะคะทุกคน รู้สึกช่วงนี้นะคะทำอะไรนานๆเนี่ยเริ่มลำบากมากขึ้นนะคะ เวลานั่งนะทุกคน นั่งช่วงนี้เริ่มลำบากแล้วนะคะทุกคน นั่งนานนี่ก็คือปวดหลังมากๆเลยนะคะ รู้สึกอยากนอนตลอดเวลานะคะ ก็เลยไม่ได้มานั่งนานๆ หรือว่าไม่ได้ไม่ได้มาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันนั่นเองนะ เสื้อผ้าของหนิงนะคะ ช่วงนี้นะคะหนิงก็ได้ซื้อใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ หาเสื้อผ้าไซส์ M นะคะ หรือว่าตัวที่มันใหญ่ๆ หรือว่าคุมท้องได้เนี่ยหนิงก็ไปหาซื้อมาใส่แล้วนะคะ ทุกคนก็ช่วงนี้นะคะ ก็เดินไปไหนมาไหนคนก็เริ่มทักแล้วนะคะ ว่าท้องเหรอคะอะไรอย่างนี้นะคะ คือก่อนหน้านี้นะคะ แค่ใส่เสื้อแบบใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นนี่ก็ยังไม่เห็น ถ้าเดินผ่านคนรู้จักนี่เขาก็ยังไม่รู้เลยนะคะ ว่าหนิงท้องนะคะ เพิ่งเข้ามาวีคนี้นะคะ ทุกคนก็รู้สึกว่าเออทุกคนเริ่มรู้แล้วนะคะ ว่าหนิงท้องแล้วนั่นเอง อันนี้โยเกิร์ตนะคะ ทุกคนหนิงกินโยเกิร์ตเอ่อ ของดัชชี่นะคะ พวกธัญพืชต่างๆนะทุกคนก็กินเวลาหิวนะคะ เวลาที่แบบเฮ้ยรู้สึกหิวอะไรอย่างงี้ไม่มีอะไรกินนะคะ เพราะว่าหนิงเนี่ยได้แบ่งมื้ออาหารเป็นมื้อเป็นหกมื้อนะคะ มื้อย่อยเนี่ยที่มันไม่ใช่มื้อหลักเนี่ยหนิงก็จะกินพวกโยเกิร์ตนะคะ ผลมงผลไม้ที่แบบว่าไม่ทำให้อ้วนนั่นเอง อืม เข้ามา ยี่สิบแปด วีคแล้วนะคะ นี่เลยหนิงจะให้ดูนะคะ คือหนิงเอาแอป for นะคะ เพื่อการตามการตั้งครรภ์นะคะ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งจดนั่งอะไรเนาะ แอป for นี้ก็ช่วยชีวิตหนิงได้เยอะมากๆเลยนั่นเองนะทุกคนก็ท้องได้ ยี่สิบแปด วีคอีกสองวันนั่นเองนะ ก็ถ้าแบบเราอยากรู้นะคะว่า เอ๊ะ วีคนี้เนี่ยเข้าวีคยี่สิบแปด แล้วเนี่ย เบบี้เราเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงอะไรไหมอะไรอย่างนี้นะคะ หนิงก็จะเข้าไปอ่านใน Google นะคะ เข้ามาดูก่อนนะคะว่าเราท้องได้กี่วีคแล้ว แล้วเราก็เข้าไปดูอ่า ใน Google นะคะ เขาก็จะได้บอกนะคะว่าน้ำหนักของเบบีนี่อยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะกินอะไรดีให้ลงเบบีช่วงนี้อะไรอย่างนี้นะคะ หนิงชอบอ่านแบบนี้มากๆเลยนั่นเองนะ คือสองอาทิตย์ที่แล้วนะคะ หนิงได้ไปอัลตราซาวน์นะทุกคน น้ำหนักลูกเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งพัน กรัม หรือว่า หนึ่ง กิโลแล้วนั่นเองนะ ก็คุณหมอก็ได้บอกนะคะว่าอยู่ในขั้นเกณฑ์ปกตินะคะ แต่ลืมถามนะคะ พอดีหนิงไป อัลตราซาวด์นะคะ แล้วก็ไม่ได้เจอคุณหมอคนเดิมนะคะ หนิงก็เลยไม่ได้ถามน้ำหนักหนิงนะคะ ว่าหนิงเนี่ยอยู่น้ำหนักอยู่ตามเกณฑ์หรือเปล่านะ แต่ว่าหนิงชั่งเมื่อเช้านะคะ ทุกน้ำหนักหนิงอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดสาม อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าหนิงเฉลี่ยเฉลี่ยนะคะ ตั้งแต่ที่หนิงท้องมาเนี่ย ตั้งแต่เดือนแรกเนี่ยจนมาถึงเดือนนี้เนี่ย เดือนเข้าเดือนที่เจ็ดเนาะ ก็ประมาณ หนึ่ง กิโลกว่าๆนะคะ ทุกคนก็ไม่ถึง สอง กิโลเลยนะคะ แต่คุณหมอเนี่ยให้หนิงเนี่ยน้ำหนักเดือนละ สอง กิโลนะคะ แต่อันนี้คือไม่ได้ตามเกณฑ์เลยนั่นเองนะ ก็คือแบบน้ำหนักไม่ได้ขึ้นตามเกณฑ์นั่นเองนะ แต่ว่าเรื่องเบบีเนี่ยก็อยู่ในตามเกณฑ์ปกตินะคะ ก็เวลาหนิงก็คิดว่าหนิงเนี่ยกินลงลูกมากกว่านะคะทุกคน อีกหนึ่งอาทิตย์นะทุกคนหนิงก็จะได้ไปอัลตราซาวด์อีกรอบนึงแล้วนะ ถ้าคุณหมอให้ถ่ายวิดีโออะไรอย่างนี้นะคะ หนิงก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกัน ถามว่าแล้วถามว่าแม่หนิงซื้อเสื้อผ้ายังซื้อเสื้อผ้าให้ลูกยังนะคะ หนิงยังไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าให้ลูกหรือว่าซื้อของให้ลูกเลยนะคะ แต่ก็มีการจัดเตรียมห้องนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นห้องเก็บของนะคะ มันก็จะเป็นห้องรกๆนะคะ เมื่อวานนะคะ ก็ได้ทำความสะอาดเก็บของนู่นนี่นั่นแล้วนะคะ ก็เตรียมพร้อมนะคะ ว่าอีก สองสาม วันเนี่ยก็จะได้ไปซื้อของให้ลูกนั่นเองนะ แล้วก็ วีคนี้เนี่ยก็ย่างก้าวเข้าไตรมาสสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็รู้สึกเลยว่าตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นมากๆเลย หนิงก็มีความวางแผนนะคะ คุยกับคุณสามีนะคะ ว่าให้ cheer up หนิงเนี่ยคลอดแบบธรรมชาติให้ได้นะ คือแบบถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ ถ้าแบบจำเป็นต้องผ่าจริงๆอะไรอย่างนี้หนิงก็โอเคนะคะ แต่ว่าถ้าแบบแค่เจ็บท้องไม่ไหวอะไรอย่างนี้หนิงก็ต้องพยายามที่จะแบบต้องทำให้ได้ที่แบบ ต้อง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 ฝึกความอดทนนะคะทุกคน <laughs> แล้วช่วงนี้นะคะหนิงก็ยังออกกำลังกายอยู่นะทุกคนยังมีฟิตนงฟิตเนสอยู่นะคะ ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้หยุดนะคะ ตั้งแต่หนิงรู้ว่าหนิงตั้งครรภ์เนี่ยก่อนหน้านี้ก่อนตั้งครรภ์หนิงก็ฟิตเนสอยู่แล้วนะคะ แล้วก็รู้ว่าตัวเองตั้งครรภ์เนี่ยหนิงก็ ฟิตเนสนะคะ จนถึง week นี้แหละ ก็หนิงก็ยังฟิตเนสอยู่นะคะ แต่ไม่ใช่แบบฟิตเนสหนักนะคะ ก็ฟิตเนสเบาๆนะคะ เพื่อให้ร่างกายนี้แข็งแรงนั่นเองนะ แล้วช่วงนี้นะคะ หนิงก็ได้ทา oil เป็นประจำนะคะ เช้าเย็นนะคะ หลังจากที่อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ยังไม่มีท้องแตกลายนะคะ ก็มีเพื่อนๆนะคะ เข้ามา เอ่อ เอ่อ เข้ามาเตือนนะคะ ว่ายังไม่แตกลายตอนนี้ละค่ะ เดี๋ยวไปแตกลายโค้งสุดท้ายนะคะ ประมาณ สามสิบเจ็ด หรือ สามสิบแปด วีคนะคะ ต้องระวังตัวให้ดี เอ่อ ก็หนิงก็พยายามที่จะ ทำใจนะคะ ถ้าไปแตกเอาตอนนั้นก็ เออ ไม่เป็นไร <laughs> แต่ช่วงนี้ยังไม่แตกก็ถือว่าโอเคแล้วนั่นเองนะ ก็ช่วงนี้ก็รู้สึกว่า เออ มัน มันยังชิลนะคะ แต่เพื่อนๆก็บอกว่า เออ ต้องระวังช่วงๆแบบโค้งสุดท้ายนั่นเอง ถ้าน้ำหนักหนิงขึ้นตามเกณฑ์ แล้วก็ไม่น้ำหนักขึ้นแบบพรวดพลาดมากเกินไปหนิงก็คิดว่ามันไม่แตกลายนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ มัน การแตกลายเนี่ยมันท้องแตกลายเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ที่กรรมพันธุ์ด้วยเนาะถ้ากรรมพันธุ์ของใครที่แบบว่าไม่แตกลายเนี่ยก็ถือว่าโชคดีนะแต่กรรมพันธุ์บางคนนะคะแตกลายเนี่ยก็เขาบอกนะเขาบอกว่าแตกตั้งแต่แต่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม วิคขึ้นมานะคะท้องแรกนะคะหรือว่าแตกหลังคลอดก็มีนะทุกคน <laughs> อ๋อ ต้องสู้กับการแตกลายไปถึงถึงถึงไหนนะคะเนี่ยเอาล่ะทุกคนก็เม้ามอยกันมาประมาณนี้แล้วกันเนาะใครอยากรู้หรือว่าใครอยากให้หนิงอัปเดตเกี่ยวกับอะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะหรือว่าใครท้องมาถึงสัปดาห์นี้แล้วเป็นยังไงกันบ้างนะคะมีความเหนื่อยหรือเปล่านะทุกคนรู้สึกกันยังไงกันบ้างนะคะอย่าลืมนะคะมาอัปเดตหรือมาแชร์ให้หนิงได้อ่านด้วยนะทุกคนเอาล่ะวันนี้นะคะหนิงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าและอย่าลืมนะคะใครที่เข้ามาใหม่ subscribe หรือว่ากดกระดิ่งให้หนิงด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย